ได้อยู่ช่องฟินส์จิ ชาแนล 2 อีกแล้วครับเขาก็มารีวิวของไปแคมปิ้งอาหารในแคมป์ไปแคมปิ้งนี่คือมาม่า อะไรก็เลยจะไม่ได้ยี่ห้อได้ เราก็เอาไอติมมากินแบบ 100% 100% โอเค ดูหน้าตาดูในนี้ นี่ แล้วก็นี่ ส่วนมาม่าก็หน้าตาแบบนี้ครับ ว้าว ดูนะเดี๋ยวผมเปิดฝาให้ดูนะครับ ว่าในนี้จะมียังไงมั่ง นี่ ตรงนี้จะมีช้อนซ่อนอยู่ ดีจ้ะ ปิดไป อันนี้จะมีพลาสติกห่ออยู่นะครับนี่เห็นนะเขาอ่านว่ามันอ่านว่า อะไรก็ไม่รู้เราอ่านไม่ออก นี่ห้ามอบห้ามทำมันทรงให้จ้าให้จ้า สรุปว่าข้ามมันกันแน่ โอเคครับ ก็แค่นี้ก่อน อย่าลืมกด subscribe แล้วกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย